สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ลาบไก่ซอยไก่ ลาบไก่บ้านซอยไก่บ้านครับพี่น้อง หั่นไว้เรียบร้อย บ่าวท้าวจัดการเอง มา บ่าวท้าวคั้นบักนาวเด้ ให้เนื้อมันนุ่มพี่น้อง คั้นบักนาว อันนี้บักนาวแป้น บักนาวบ้าน พี้ เครื่องหอมเครื่องปรุง คือกันกับลาบกับก้อยทั่วไปล่ะพี่น้องเนาะ จั่งมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เดี๋ยวก่อนอื่นบ่าวท้าวสิคั้นน้ำบักนาวก่อนนะครับ คั้นใส่หยังว่าติ พี้พี่น้อง เกลือพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนำ ใส่หลายเค็มหลายเด้พี่น้องตัวนี้ เอา บีบบักนาวลงไปพี่น้องเอ้ย น้ำบักนาวก็ได้ เอา กินขี้มือเจ้าของเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลองเบิ่งให้น้องสาวจับกล้องอีก เฮ็ดแบบฟ้าวฟั่งเนาะพี่ แมงหมี่ก็ได้ แมงหมี่ แมงหมี่ นี่ล่ะคันฮ้อนมา แมงหมี่แน่ ฝูงบินต่ำแน่ อุ้ย คือใส่หลายแท้ เอา พี่น้องคั้นก่อน คั้นให้มันอันนั้นจักหน่อยครับพี่น้อง ให้มันหมาดๆ ให้มัน เอิ้นว่าหยังดอก ให้มันฝืดๆ ในมือจักหน่อย เสียงฝูงบินต่ำพี่น้องเอ้ย หลายคัก เอา พู้นน่ะ คั้นเอาน้ำขี้มือเจ้าของพี่น้องไปใส่ต้ม <laughs> พู้น ใส่อยู่บ่ ย่านว่ามันส้มโพดเด้ เพราะว่าใส่บักขามแล้ว เบิ่ง ไปเบิ่งทางหม้อบัดนี้ ไปเบิ่งทางหม้อ ไปย่างไปเบิ่งหม้อก่อนก็ได้ เอาออก โอ้ น้ำคือเหลือหน่อยแท้บาดนี้ เอาน้ำใส่เด้พี่น้อง เอาน้ำฮ้อนๆ นี่ใส่ ลวกเอา รับรองว่าสุกแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง สิแช่ไว้จักคราว พี่น้องบางท่านว่าบ่สุกว่าซั่น สุกแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง น้ำมันฮ้อนเด้ นี่พี่น้อง นี่ละ บางหันน้องสาวถือกล้องให้ หน้ามันงับลง <laughs> น้ำตัวนี้ก็สิเอาเทลงหม้อคือเก่าเด้พี่น้อง เพราะว่าน้ำปรุงน่ะบ่าวท้าวตักออกไปแล้ว นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่คือประมาณนี้พี่น้อง คือมันก็สุกแล้วนะ ส่ำว่า เบิ่งเอาใส่อีกก่อน คือเอาน้ำฮ้อนลงมาอีกนะ พู้นน่ะ โอ้ เอาไปปะไว้จักคราว ไปปะไว้จักคราวจั่ง ปะไว้จักคราว เอา ขั้นตอนการปรุงพี่น้อง ตัวนี้เอาคืนแล้ว น้ำรินไปคืนแล้วตัวนี้ มาปรุงพี่น้อง บัดนี้ ตัวนี้บ่าวท้าวแบ่งไว้ต่างหาก คือตักออกมาไว้ให้มันเย็นเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาปรุงแจ่วปรุงข้าวคั่ว มันสิพุ มันสิพอง เอา มา ใส่หยังลงไปก่อนก็ได้พี่น้อง มีข้าวคั่ว แล้วก็มีพริกป่น หรือว่าพริกขั่ว ว้าว บ่เผ็ดจวดจาด โอ้ย เสียงฝูงบินต่ำพี่น้อง แล้วก็ชูรสพี่น้อง นี่ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับตัวนี้ โอ้โห อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เอาจองตัวนี้พี่น้อง คนให้ข้าวคั่วมันนี่ก่อน นี่ ความนัวนี่คือเฮาปรุงมาแล้ว เดี๋ยวซิมเบิ่งจั่งปรุงเพิ่ม เอาหอมลงพี่น้องบัดนี้ ได้บักกูด ใบบักกูดครับ แล้วก็ต้นหอม หอมชี ถ้ามีหอมอย่างอื่น อย่างหอมสะระหนอก หอมสะระแหน่นี่ ก็ใส่ลงไป อันนี้หอมชีคือ <laughs> มันเหี่ยวเนาะ ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนหลายก็เลย อันนี้ นะ คือพอดีแล้วบัดนี้ บ่ได้ปรุงเพิ่มเด้นี่ บ่ปรุงเพิ่มเนาะพี่น้อง คันพอดี เอามาลงนี้บัดนี้พี่น้อง เอามาเทลงในไก่ที่เฮานี่เตรียมไว้ พอดีอุจุ เบิ่งพี่น้อง คือกันกับซอยปลาข่อมื้อนั้น เฮ็ดแบบเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าวัตถุดิบเฮาใส่ไก่ครับมื้อนี้ ซอยไก่หรือว่าลาบไก่บ้านพี่น้องเอ้ย นี่ คนอุตัวอุตัวให้เข้ากัน บ้า สีสันวะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน พอใส่เนื้อไก่ไปจั่งใด เอา พอดี พอดี เอา ไปพี่น้อง ไปแซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าวบัดทีนี้ เอามาพี่น้องมา เรียบร้อย จัดถาด จัดโต๊ะวางเรียบร้อย โอ้ บรรยากาศคือฮ้อนคักแท้มื้อนี้ <laughs> เหงื่อออก เช็ดอยู่สองสามรอบแล้ว เอา จัดใส่จานใส่ถาดพี่น้องเอ้ย กับต้ม ต้มนี่ก็ฮ้อนคักพี่น้อง เอามาซดแซ่บๆ ได้ผักกาดหินมาพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง ผักกาดหินพี่น้อง อู้ กำลังงาม มา ข้าวแลง ถือว่าข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามค่ำ <laughs> มา มา โอ้ ข้าวก็ฮ้อนคือกันตัวนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ รู้สึกว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใดอยู่เนาะพี่น้อง เอา หยับจักหน่อย หยับจักหน่อย นี่คือมื้ออันกินซอยปลา วางผิด วางผิดแต่แรก ปกไว้จักหน่อย มาพี่น้องมา ลงมือเลยได้บาดนี่ ฮ้อนทั้งแขนพี้บาดนี้ <laughs> ซดทางนี้ก่อน ต้องเป่า ต้องเป่า ความรู้สึกคือวางลงมาหั่น ปงลงมาหั่น <laughs> ปานยังฮ้อนอยู่ มื้อนั้นนึ่ง นึ่งก็แซ่บพี่น้อง สิได้กางมุ้งแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> อิหยังหลายคักแน่ <laughs> มาหลายคักแน่พุ้นน่ะ ฮอดยามมัน บินเลาะอยู่บัดนี้ บ่ลงหากเลาะ น้ำฮ้อนๆ ใส่กับบรรยากาศ <laughs> คักพี่น้องคัก ลืมเป่าพี่น้อง <laughs> ส่วงวะเลย คือนานเย็นแท้บุล่ะ มันมีอันมันๆ อยู่เทิงๆ มันอมไว้บ่ ให้ตะเว็นแยงตาจักหน่อย <laughs> จั่งได้บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ <laughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ผู้ใดจ่มหาเนาะบาดนี้ ม่อนกับเขือนี่เห่าดีดี <laughs> เห่า แต่ว่าย่างกายทางเนี่ยบ่ได้ แล่นนำ โอ้ บ่ได้พี่น้อง เริ่มเย็นแล้วพี่น้อง เริ่มเย็นลงมาแล้ว ผักกาดหินเบิดเลย ค่ารถบ่เอา รถผู้ใด
รถเกือมา
เอา <laughs> หักออกแน่เด้อ ข่อยจอดเบียดเสาไฟ <laughs> รถอันแก่ไม้มา ไปบ่ได้ เพิ่นหาซื้อไม้อันนั้น หาซื้อไม้ยูคาพี่น้อง ซดเอาให้มันเบิดพี่น้อง เอ้ย บรรยากาศ เหื่อซึม เหื่อซึมเต็มเลยเด้อ แซ่บ <laughs> โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง ลาบไก่ ซอยไก่ แล้วแต่สิเอิ้น อันนี้น้ำต้มนี่เอามาซดอันน้ำนัวน้ำแซ่บมัน บ่ได้เอามากินต่อน <laughs> พี่เน้นต่อนอยู่พี้พี่น้อง เอ้า โอ้ เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ตอนนี้แดดส่องแล้วนะครับ เบิ่งนี่ฮอยแดดมันแดงๆ ส่องมา แดดยามมื้อแลงมันสิออกแดงๆ จักหน่อยนะครับ เอ้า กะเอาบรรยากาศนะครับยามมื้อแลง ห่วยห่วยห่วย มาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สู่ผู้สู่คน ผู้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างจังหวัดต่างประเทศ เพิ่นบ่เห็นบรรยากาศอันบ้านๆ นะครับ อยากเห็นกะเบิ่งผ่านรายการของบ่าวท้าว <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้กะลาบไก่ซอยไก่นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ